รองแม่ทัพภาคที่ 2 ได้รับมอบธารน้ำใจจากประชาชน เพื่อส่งต่อความห่วงใยไปยังทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลตรีนรทิพย์โพยนอก รองแม่ทัพภาคที่ 2 รับมอบธารน้ำใจเพื่อส่งต่อความห่วงใยจากภาคเอกชน ผู้แทนชาวไทยเชื้อสายจีนนำข้าวสารเครื่องอุปโภคบริโภค ส่งมอบสู่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งรองแม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวขอบคุณธารน้ำใจจากประชาชน โดยจะนำสิ่งของที่แสดงออกถึงความห่วงใยทั้งหมด ส่งไปยังทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทหารแนวหน้าในการยืนหยัดรักษาผืนแผ่นดินไทย ไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติ ทั้งนี้นะคะ สิ่งของที่ได้รับบริจาคกองทัพภาคที่ 2 จะได้ทำการคัดแยกและก็รวบรวมเพื่อนำไปกระจายแจกจ่าย ส่งต่อให้กับหน่วยทหารในพื้นที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี สุรินทร์ บุรีรัมย์ และจังหวัดศรีสะเกษสำหรับประชาชนทั่วไปที่มีความประสงค์จะส่งมอบธารน้ำใจ ก็สามารถนำไปมอบได้นะคะ ที่กองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาค่ะ